ไหมคะ
สวัสดีค่ะ มาดูไลฟ์เอาครูเปานะคะ วันนี้นะคะครูเปาคนสวยของเรานะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไลฟ์สดนะคะ ว่ายังไงใช้กล้องปกติไม่มีแอปนะคะ
วันนี้จะสอนการกรีดลายเส้นนะคะ
ใครนะคะที่อยากรู้เลยนะคะในเรื่องของการทำคิ้วลายเส้นนะคะ ที่เนี่ยเป็นต้องบอกว่าเราสอนแบบเนื้อแท้เลย ความจริง
สดๆนะคะ
เอาความจริงสอนนะสอนความจริงเลยว่ามันใช้กับมนุษย์จริง ๆ ได้ยังไง แผ่นหนังแบบไหนมนุษย์จริงทำยังไงอ่าให้มันรู้กันไปเลย
ทีนี้ใบมีดนะคะ
อุปกรณ์มีกี่ตัว
ใบมีดคุณจะใช้ใบมีดเฉียงใบมีดยูใบมีดซิกแซกนะคะเอาไว้
ไปไปไป
dot เพื่อเกิดเงาใบมีดเฉียงเนี่ย
เอาของใหม่อันนึงเอาของเก่า
เห็นไหมคะมันจะไล่กันตั้งแต่สั้นไปยาวนะคะเบอร์เล็กมันมีตั้งแต่เบอร์เจ็ดเบอร์แปดเก้าสิบสิบสองสิบ
ตลาด
สิบสี่สิบหกสิบแปดถึงยี่สิบกว่าเลยนะคะเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ
สมัยก่อนยี่สิบห้า
ค่ะใหญ่มากนะคะ
ตอนนี้เขาใส่แค่เขาเขาใช้เต็มที่ไม่เกินสิบแปดตอนนี้
ถ้าเป็นสิบแปด สิบหก สิบแปดเนี่ยเราจะใช้กับลายเส้นผู้ชาย เบอร์ใหญ่ไซส์ใช้ลายเส้นผู้ชายถ้าเบอร์เล็กสิบ สิบสอง สิบสี่จะใช้กับผู้หญิงนะคะใบเล็กใช้กับผู้หญิงใบใหญ่ใช้กับผู้ชายนะคะจำง่ายๆ
แล้วแต่ยี่ห้อด้วย
ค่ะแล้วแต่ยี่ห้อ
บางยี่ห้อก็บางยี่ห้อก็หนา
ใบมีดเฉียงจะให้อารมณ์เส้นที่คมนะคะคมแล้วก็เฉียบคม
แต่ เฉียง
แต่ถ้าตัว U นะคะเห็นไหมจะมีปลายที่โค้งๆเหมือนตัว U เลย จะให้อารมณ์เส้นที่หวานส่วนมากจะใช้กับหัวคิ้วนะคะเป็นหัวคิ้วหรือว่าเป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำให้เริ่มจากตัว
โค้งโค้ง
U ก่อนมันจะโค้งได้ง่ายกรีดได้ง่ายนะคะจะอารมณ์เส้นที่หวานและโค้งนะคะหรือเอาไว้ยัดสีรอบสองเพื่อให้ติดดีขึ้นก็ได้นะคะส่วนใบมีด dot ซิกแซกนะคะจะเป็นอารมณ์แบบสั้นยาวสั้นยาวสั้นยาวมันจะทำให้เกิดมิติทำให้เกิดเป็นฝุ่นๆเม็ดๆนะคะเป็นมิติขึ้นมานะคะ
นักเรียนไม่ได้ยินนะคนเลยหรอ
จะทำให้เกิดมิตินะคะใบมีด dot ซิกแซกนะคะเวลาเรากรีดลายเส้นไปแล้วถ้าสมมติเราไปสไลด์ทับด้วยเครื่องนะคะเป็นเครื่องมันจะทำให้เส้นเนี่ยเราแตกถ้าเราทำลายเส้นทั้งหมดนะเป็นหกมิติลายเส้นทั้งหมดแนะนำให้ใช้เป็นตัว dot ซิกแซกตัวนี้ค่ะจะช่วยงานได้ง่ายมากๆนะคะหรือเอาไว้ dot ขอบคิ้วทำให้เกิดมิติขึ้นมาหรือเอาไว้ dot ช่วงหางคิ้วนะคะก็ได้นะคะ dot หัวคิ้วก็ได้ได้หมดเลยนะคะ
สวยนะคนพูดเนี่ย
วันนี้โซมเปล่า
สวยมากเลย
อ่าสามอย่างนะที่เราใช้กันนะคะหลักๆที่เราใช้กันจริงๆใบมีดแต่มันมีเยอะมากๆนะคะมีแบบเป็นร้อยใบมีดเลยเนาะอาจารย์เนาะแต่จริงๆเราใช้หลักๆเลยอ่ะสำคัญที่สุดก็คือเนี่ย
ใช่ คือคือคุณจะอยู่กับแก่นแท้หรือคุณจะอยู่กับการตลาดอะ
สามใบมีด ค่ะ อ่ะเฉียงนะเฉียงนะคะ
ถ้าคุยคนขายของเขาขายไปเรื่อย
ถ้าขายของก็ dot ก็ต้องมีแบบเป็น
ถ้าคุยคนกู
dot สองแถว
โน่นนี่นั่นอะไรเออ
dot กลุ่ม dot อะไรอีกนะคะแต่จริงๆเราใช้เนี่ย
ประมาณนี้แหละสามสี่อย่าง
dot ซิกแซกนะคะเนี่ยจำเป็นที่ต้องมีการทำลายเส้นนะคะสามอย่างนะเฉียง U dot นะคะสามอย่างที่ควรมีนะคะส่วนสีนะคะสีเราจะใช้เป็นสีตลับนะคะสีตลับตัวนี้ทำลายเส้นจริงๆมันเป็นสีสำหรับลายเส้นนะคะจะมีสามสีอ่อนกลางเข้ม
ทำลายเส้นกับกับใบมีด
นะคะ ค่ะอันนี้ทำลายเส้นกับใบมีด
มันจะข้น
เราจะใช้ตัวนี้มันจะมีความเข้มข้น
แต่ถ้าทำลายเส้นจากเครื่อง
ค่ะ
มันจะใช้ตัวหนึ่งก็คือเป็นสีน้ำ
เป็นสีน้ำจะเป็นขวดขวดอ่าจะเป็นขวดขวด
ถ้าใช้เครื่องเนี่ยถ้าใช้เครื่องเนี้ยทำทำคิ้วเนี่ยเราจะใช้เป็นขวด
เป็นขวดเป็นสีน้ำ
ถ้าใช้ใบมีดเราใช้ตลับเพราะมีความข้นแต่คือสีอันเดียวกัน
ค่ะ ใช่แล้ว
สีอันเดียวกันนะคะถ้าข้นใช้มีดถ้าน้ำเอามีดไปจุ่มมันก็ไม่ติดนึกออกไหมคะ
ค่ะ เป็นสีนาโนแท้นะคะแล้วก็ตัวเนี้ยมันยังมีประโยชน์คือเวลาเราไปสไลด์ลูกค้าเราจะใช้สีน้ำใช่ไหมคะบางคนติดยากผิวติดยากอ่ะติดยากมากๆผิวมันผิวเซลลอยผิวที่ติดยากๆมีโรคประจำตัว
อันนี้หมักลงไป
ตัวนี้ก็จะเอาไปหมักที่คิ้วหรือเอาไปผสมกับสีน้ำอีกทีหนึ่งนะคะตัวนี้นะ
แล้วก็มาที่คิ้วให้มันซึม
ข้อดีนะคะ ใช่แล้วติดยากผิวติดยากเนี่ยติดเลยทันทีนะคะ
แบบติดด้วยใจ
อ่ะ ติดได้ใจส่วนเครื่องตัวนี้ครูจะเอาไว้ shading ช่วงหางคิ้วเอาไปทำเป็นเก้ามิติให้ดู มาเลยค่ะจะได้คลิปไม่ยาวนะคะ เตรียมสีแล้วนะคะสีครูจะใส่แหวนแบบนี้เห็นไหมคะมีความเข้มข้นไม่หกนะคะสวมแหวนเข้าไปค่ะ ปึ๊บ ใบมีดเฉียงอันนี้น่าจะเป็นใบมีดเบอร์สิบสี่นะคะจะกว้างหน่อยถ้าสิบสองก็จะเล็กลงมาอีกนิดนึงนะคะ จุ่มค่ะแตะเบาๆแตะแตะเอาก้นจริงๆค่ะสี
ต้นเบามันใกล้จะหมด
โอเค
คนข้างๆไม่ต้องพูดก็ได้
เชื่อเลยแม่ว่า
เอาจน
เอาใหม่ไหม
หยดสุดท้าย นะคะขอลองสี
อันนั้นอันนั้นเบาป่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราหมักได้อยู่
สีน้ำ
แต่มันจะลงยาก สักครู่นะคะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ได้นะคะวันนี้ครูสอน
ให้ขวดนะนั่นแหละหยิบมาเลย
นักเรียนบอกว่าด้าน
อยู่ที่สาขาเมืองทอง
ด้านซ้ายครูมีคนอยู่ใช่หรือเปล่าครับ
เอามาน่ะ
ด้านซ้าย
อ๋อพลังงานพิเศษ
พลังงานบางอย่างนะอยู่ด้วยกัน
พลังงานพิเศษบางอย่าง
อ่าอ่าน้ำ
ค่ะ มาเลยค่ะทีนี้ครูจะใช้ใบมีดเฉียงนะคะครูถนัดใบมีดเฉียงเพราะว่าคือมันให้อารมณ์เส้นที่คมเฉียวคม เฉียวคมแต่ระวังเกินนะเพราะใบมีดอันสุดท้ายเห็นไหมคะมันมีความแหลมแล้วก็ยาวออกไป แตะๆนิดนึง ดูนะ ใครมองไม่เห็นก็ยืนนะคะ จิกเข้าไปค่ะจิกเบาๆจิกลากค่อยๆยกนะคะอย่าสะบัดนะจิกแล้วสะบัดเลยอย่างนี้ไม่ได้ค่ะมันจะเกินขอบแล้วก็ปลายมันจะแตกไปนะคะ
ต้องจิก
จิกเบาๆค่ะลากค่อยๆลากเน้นๆแล้วค่อยๆยกเบาๆอ่าแตะนิดนึงแตะไว้หลังมือแบบนี้ก็ได้ค่ะถ้ามันเยอะเกินไป
จิกล่า
มันเยอะเกินไปนะคะแตะไว้ตรงหลังมือเราเองเนี่ยแหละ ต่อค่ะ ระวังตรงปลายจะเกินขอบออกมาข้างล่างให้ดูสังเกตจากปลายคิ้วด้วยนะคะปลายเข็มจิกค่อยๆโน้มค่ะค่อยๆโน้มค่อยๆลากค่อยๆยกนะคะอย่าสะบัดนะช้าๆแต่ชัวร์ จิกลากค่อยๆยกเบาๆแต่นิดนึงเดี๋ยวครูจะหมักสีอีกรอบหนึ่งนะคะ
ข้างนี้
นะ
ไหน ถ้ามันแห้งมากก็นะคะ
ถ้าสมมติแห้งนะคะ มีความข้นมากๆ ผสมสีน้ำเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็คุเลคุเลเข้าไป
โอ้ my god คุณ
ได้จากเรียน
เป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับ
โอ้ย
กูเลกูเล
คุเลเข้าไปนะคะทุกคนเดี๋ยวนี้
แปลว่าผสมผสานนะครับ
ใช่ค่ะ อ่า แล้วก็มา นี่ค่ะ เกลี่ยไว้ตรงหลังมือเราเอง ต่อค่ะ จิกลากค่อยๆยกเข้าไปตรง spine นะคะ ตรง center นะคะ อย่าให้เกินนะ อย่าให้พุ่งนะคะ ไปเรื่อยๆ จิกลากค่อยๆยก ช้าๆใจเย็นๆเยี่ยวแผ่นหนัง
ช้าๆนะคะ
จิก ลากค่อยๆ โค้งตาม ยก เวลาโค้งตามยาวไปหน่อย
คือท่องในใจอะจิกลากยกจิกลากยกค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่มาถึงตรงสปายแล้วหยุดนะคะ หยุดกึกอย่างนี้ไม่ได้นะ ลากยาวไปอีกค่ะ ยาวไปอีก
ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
ยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะตรงนี้มันเป็น center เป็น spine เรา
แป๊บนึงแป๊บนึง
จิก ลากตามคอไปเลยปึ๊บ อืม นี่ค่ะเส้นล่าง ส่วนด้านบนนะคะ เอี้ยวหนังแผ่นหนังนะคะ หรือถ้าเป็นคนจริงเราก็ขยับตูดตัวเองนี่แหละค่ะ ค่อยโค้งไปฟืบพอตรง spine บิดนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้ spine มันไม่ชนกัน ไม่สานกันนะคะ
เดี๋ยวไปตามใน อีก
จิก
ครูเปาน่ารักที่สุดเขาบอก
ลาก ยกขอบคุณค่ะ
แพ้อาจารย์นกแก้วหรอกไม่สวยไม่เอาอาจารย์นกแก้วหรอก
ยอมค่ะ ยอม ยอม ยอมได้คนเดียว
<laughs> เดี๋ยวไปดูอีกเฟซหนึ่งนะคะอาจารย์แท็กไว้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวอาจารย์ขอไปตรง TikTok นะคะ
ลากเดี๋ยว